โรงแรมคริสตัลเจดระยองให้ทุกนาทีของคุณที่นี่สบายเหมือนบ้านของคุณ
จัดใหญ่ให้กระหึ่ม เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ Fast Auto Show Thailand and EV Expo 2023 งานจำหน่ายรถยนต์ใหม่ป้ายแดง รถยนต์ใช้แล้วคุณภาพดีมีรับประกัน รถยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยีด้านยานยนต์แบบครบวงจร 5-9 กรกฎาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา เข้าชมฟรี
Ford Next Gen Ranger ครับ ตัวนี้เป็น Double Cab นะครับ Double Cab ก็คือ 4 ประตูนะครับ Wildtrak ก็คือมีชุดแต่ง Wildtrak มาให้ด้วยนะฮะ ต้องบอกว่าพูดภาษาเราก็คือ 4 ประตูตัวท็อปนี่แหละ เป็นเครื่องดีเซล 2.0 เทอร์โบคู่นะครับ ก็ตัวนี้ต้องบอกว่าผมว่าเป็นอีกตัวซึ่งน่าสนใจนะ พอพูดถึง Next Gen Ranger ใหม่เนี่ย หลายคนอาจจะไปนึกถึงตัว Raptor เป็นหลัก แต่ว่าตัวผมเนี่ยมองว่ามันยังมีรุ่นย่อยที่น่าสนใจอย่างตัวเนี้ยราคา 1,314,000 15,000 ตีว่า1.3 ล้านนิดๆอ่ะนะฮะ1,310,000 บาทกว่าๆโดยประมาณ ความน่าสนใจของมันก็คือว่ามันก็มีทุกอย่างให้ครบครับ คือถามว่าอย่างแรกเลยมีครบคืออะไรโหมดการขับขี่ครับไม่ว่าจะเป็นโหมดปกตินะครับโหมดประหยัดโหมดหินโคลนทรายถนนลื่นนะครับมีให้หมดเลย เรียกว่าถ้าเทียบกับตัว Raptor นะ ตัวเนี้ย ไม่มีโหมดเดียวก็คือโหมดบาฮาที่ Raptor มีนอกนั้นมีให้ทั้ง 6 โหมดนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือว่าตัวนี้เป็น diff lock ไฟฟ้า ซึ่งสั่งการได้จากตรงนี้เลยนะครับ เพราะนั้นก็ เหมาะสำหรับผมว่าคนที่อยากจะลุยนะ คนจะบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าลุยนี่มันจะต้องลำบากมาบอกเลยเดี๋ยวนี้ไม่ลำบากครับ คุณขับโหมดลุยๆนี่คุณไม่ต้องลำบากก็ได้ครับ สามารถจะขับโหมดลุยๆในแบบสบายๆก็ได้ นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่า พอจะใช้แบบขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยโหมดขับเคลื่อน4ล้อจะลุยออฟโรดคันนี้ก็ลุยได้ครับ คือต้องบอกว่ามันได้ทั้ง on-road และออฟโรดผมชอบในโหมดการใช้งานเนี่ยชอบที่มันมีให้ลุยแบบออฟโรดได้ค่อนข้างครบ แต่ว่าเนี่ยพอขับใช้งานจริงๆ ชอบที่มันมี on-road ความเป็น on-road ของมันก็คือว่าเนี่ยฟังก์ชันการใช้งานหน้าจอใหญ่ๆนะครับ Display ที่เห็นง่ายรายละเอียดต่างๆ อันนี้คือที่ชอบแล้วก็เบาะเบอะ นะครับวัสดุอุปกรณ์อะไรเนี่ยต้องถือว่าอันนี้ค่อนข้างเหมาะกับการใช้งานที่เป็นแบบ on-road เลยแหละ นะครับแล้วก็นุ่มนวลไม่ถึงกับว่าโอ้ลำบากลำบนไม่ใช่นั่งแล้วกระเด้งกระเด้งกระเด้งไม่ใช่เลย นะครับเพราะฉะนั้นต้องถือว่าตอบโจทย์ทั้ง on-road แล้วก็ off-road นะอีกโหมดหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่คุ้นชิน แต่ในต่างประเทศนี่ผมเห็นบ่อย ก็คือโหมดที่เรียกโหมดลากจูงนะครับตัวโหมดลากจูงนี่มันก็จะต้องบอกว่าทำให้การขับขี่การใช้งานเนี่ย เป็นไปได้อย่างสะดวกสบาย เช่นมีเจ็ตสกีนะครับมีมอเตอร์ไซค์วิบาก mountain bike อะไรใส่รถลากไปคันหนึ่ง ก็ได้สบายชิลๆนะครับ ส่วนเรื่องของความสะดวกสบายนะครับอย่างที่บอกไปเนี่ยพวงมาลัย multifunction มีระบบเรื่องของความปลอดภัยให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถุงลมนิรภัยนะครับที่บอกว่าโอ้โหมีมาให้ 6-7 ตำแหน่งเหลือๆนะและยังมีพวกระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่แบบแปรผันตามคันข้างหน้าต้องบอกพวกนี้ใส่เข้ามาให้ครบแทบไม่น่าเชื่อนะฮะว่าฟังก์ชันพวกนี้เดี๋ยวนี้อยู่ในรถกระบะนะครับต้องบอกอย่างนี้ แล้วก็ความที่เป็น Wildtrak เนี่ยอุปกรณ์ด้านนอกนี่ผมต้องถือว่าใช้งานได้เลยนะครบๆไม่ต้องคิดแต่งเพิ่มอะไรนะครับราวหลังคาบันไดปีนข้างนะครับกระจังหน้ากระจกมองข้าง เนาะรวมไปถึงอย่างตัวล้อและแม็กอย่างเงี้ย คือบางคนอาจจะบอกเฮ้ย หรอมันโอเคหรอผมบอกได้เลยอันนี้พร้อมใช้งานทั้งแบบ on road และ off road นะครับเหลือๆแล้ว ดีไซน์ของ Next Gen Ranger มันดูเก๋มันดูเท่มันดูทันสมัย เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณสามารถจะทำได้ต่อไปก็คือว่าถ้าคุณแบบเอ้ยคุ้นชินกับมันแล้ว หรือไม่ชอบลุคนี้แล้ว เริ่มจากง่ายๆ เปลี่ยนยางใส่ยางที่มันเป็นแบบ ลายดุๆหน่อย all terrain หรือจะใส่เป็น mud terrain เปลี่ยนล้อตามแบบตามสไตล์นิยมของสไตล์ออฟโรดที่เดี๋ยวนี้เขานิยมแต่งออฟโรดกันอ่ะก็สามารถทำได้ นะครับ หรือจะไปเพิ่ม ออปชั่น พวกฝาท้ายกระบะไฟฟ้า ตัวกล่องเก็บของอะไรเงี้ยต้องบอกว่าสามารถทำได้หมดเลย คือต้องบอกพื้นฐานมันดีอ่ะมันก็ไล่ขยับขึ้นไปได้สบายๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้พูดถึงบางคนอาจจะเฮ้ยทำไมผมไม่ได้พูดถึงเรื่องสมรรถนะอะไร คืออย่างที่ผมบอกมันมีดีอยู่แล้ว เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 เทอร์โบ bi-turbo อัตราเร่งดี นะครับให้กำลังดีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงดีแล้วก็พอเป็น 4x4 มีตัวเกียร์อัตโนมัติ 10 speed ใช่ไหมฮะต้องบอกว่าโอ้โหค่อนข้าง ครบนะ key จริงๆเลยผมว่าอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นคือผม อยากจะนำเสนอนะครับว่ามันมีรถยนต์ที่ ขับเคลื่อน4ล้อ ในราคาที่ต้องบอกว่าย่อมเยาลงมาไม่ต้องไล่ไปแบบตัวท็อปแรปเตอร์เสมอไป นะครับก็ดูลักษณะการใช้งานตามความต้องการ โดยงบประมาณที่สบายกระเป๋า เนี่ยเข้าโค้งใช้งานในเมืองเห็นไหมฮะอย่าไปติดภาพลักษณ์รถกระบะว่าโอ้โหมันจะต้องแบบเทอะทะนะครับดีไซน์มันดูบึกบึนแต่มันไม่ดูเทอะทะได้มันดูทันสมัยได้อีกอย่างก็คือในเรื่องความนุ่มนวลความสะดวกสบาย เกินคาดสำหรับรถกระบะนะครับในสไตล์ที่เป็นรถกระบะแบบนี้ นั่นก็อยากให้ลองดูนะครับ คือบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแล้วจะ on-road ดีกว่าหรือออฟโรดดีกว่าถ้าใจผมนะผมอาจจะเทน้ำหนักชอบคันนี้ไปในทางออฟโรดประมาณสัก 60-70% ทาง on-road ก็ประมาณสัก 30-40% เพราะผมรู้สึกว่าโหมดที่ให้มาพอไปใช้ออฟโรดอ่ะโอ้โหมันแบบมันใช้ได้ครบทุกโหมด แล้วมันก็ลงตัวดีกับทุกโหมดที่มีให้มาครับ Ford Next Gen Ranger Double Cab Wildtrak 2.0 Bi Turbo ครับ ต้องบอกคันนี้ถ้าจะเอาให้เต็มต้องมี 4x4 แล้วก็ 10 AT คือเป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดห้อยท้ายไว้ด้วยครับสำหรับคนที่อยากจะได้รถ 4 ประตู ขับเคลื่อน 4 ล้อ ได้เครื่องดีเซล 2.0 เทอร์โบ ขับใช้งาน ตัวนี้ก็น่าสนใจครับ เพราะว่าราคา1.3 ล้านเท่านั้นเอง เพราะนั้นถ้าถามว่าผมชอบอะไร ผมชอบโดยความกลมๆก่อน โดยรวมของการเป็นรถกระบะ 4 ประตูขับเคลื่อน 4 ล้อ ใช้งาน on-road ดี ใช้งานออฟโรดได้ สมบุกสมบันได้ แล้วมา complete ให้แบบนี้ ทั้งตัวเซ็ตพวกนี้ทั้งตัวล้อทุกอย่างมาครบจบ ถ้าเป็นผมก็ยังไม่ต้องไปแต่งอะไร เอาไปใช้งานแบบนี้ก่อนนะครับ อย่างที่ 2 คือภายในห้องโดยสาร ผมว่ามันได้ในเรื่องของความพรีเมียม อย่างที่ Ford พยายามจะถ่ายทอด เพราะว่าจริงๆบอกว่า DNA ของเขามาตั้งแต่ตัวที่เป็น Ford Mustang อ่ะ แล้วก็มาถ่ายทอดในห้องโดยสารในตัว cabin เนี่ยมาสู่ตัว Next Gen Ranger ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ผมว่าในเรื่องของสมรรถนะการใช้งาน สมรรถนะการใช้งานที่ผมว่าถ้าผมชอบผมจะชอบแนวออฟโรดมากกว่า นั้นจะ advance เพิ่ม step เข้าไป เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยาง เพิ่มอุปกรณ์ตกแต่งอะไรเข้าไป มันง่ายมันกลมกลืนกับตัวรถได้หมดนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะให้ดูครับ ด้วยราคา1,300,000ประมาณ 10,000 บาทนะครับ ถือว่าน่าสนใจที่สำคัญเข้ามากับ warranty 5 ปีครับ 150,000 กิโลเมตรนะครับ ต้องบอกว่าพอมี warranty 5 ปี 150,000 กิโลเมตร คุณก็สบาย เจ้าของก็ต้องบอกตัดสินใจใช้ง่าย มีอะไรเกิดขึ้นก็มี warranty ไว้รองรับอยู่แล้วนะครับ นอกจากนี้มีประกันชั้น 1 ครับนะครับ ต้องบอกประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปีให้ด้วย และนี่ก็คือ Ford Next Gen Ranger Double Cab Wildtrak 2.0 Bi Turbo ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ